เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านพร้อมที่ดินทำเลดีติดถนนนะครับ ถนนกว้างขวางตามนี้เลย มีไฟส่องสว่างหน้าที่ดินด้วยครับ ไฟทางหลวงสว่างไสวแน่นอน ไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัว เปิดร้านค้าร้านขายของขายข้าวเหนียวหมูปิ้งตอนเช้าได้สบายๆ บนพื้นที่หนึ่งร้อยตารางวา ตัวบ้านสามห้องนอน สองห้องน้ำ ติดกับถนนเส้นซากกอไผ่ครับ บึงต้นชัน ทำเลดีเลยครับ ค้าขายได้ ห่างเซเว่นแค่สามกิโลเท่านั้นเอง ห่างเซ็นทรัลสิบห้ากิโล ห่างเทศบาลซากบก นิดเดียวครับ ไม่ไกลครับ ท่านใดสนใจมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ไปดูสถานที่จริงกันก่อนได้ครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ บ้านพร้อมที่ดินทำเลทอง ขายในราคา หนึ่งล้านแปดแสนบาทครับ คุ้มๆ พื้นที่หนึ่งร้อยตารางวาครับ พร้อมบ้านหนึ่งหลัง มีต้นไม้หลังบ้านนะครับ ร่มรื่น มีพื้นที่เหลือ ไปทำประโยชน์ได้อีกเยอะ ด้านหน้าก็ถนนดีครับ เดินทางสะดวกสบายเลยทีเดียว อยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ แปลงนี้ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ